สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับ LAZY นะครับผม ครับวันนี้นะครับแหม ตอนห้าทุ่มพอดีพอดีเลยนะครับผม ได้ดัน ได้ดันจากเกาะเลเวลลิ่งที่เป็นดันซ้อนนะ อ่ะ ซึ่งผมได้แบบ เห็นปุ๊บแล้วผมก็เลยเอออัดคลิปเลยนะ ทีนี้ ผมได้รู้สูตรว่าถ้าดัน rank ยิ่งน้อย เท่ากับว่าไอตัวบอสใหม่ในดันซ้อน rank จะน้อยตามเลือดจะน้อยตามนะ ผมได้ลองดูมาแล้วอุ้ยมันเป็นจริงเว้ยหรือว่าอีกวิธีหนึ่ง โดยการที่ใช้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะหิน rune ใช้ rune ลด rank ให้ระดับ rank มันต่ำลงนะ ผมก็ลองดูแล้วแบบเออ มันดีว่ะ มันใช้ได้จริงใช่เพราะว่าหิน rune มันลด rank ปุ๊บมันทำให้บอสเราเลือดน้อยไปตอนเนี้ย พอบอสเราเลือดน้อยใช่ไหมเท่ากับว่าเราสามารถโซโล่คนเดียวได้ด้วยวิธีนี้จะทำให้เราแบบเออ ไปได้ไกลขึ้นนะครับทุกคน อ่ะตอนนี้เราถึงห้องบอสแล้วเป็นที่เรียบร้อยโอเค run ซ้อนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะไป ทุกคนเรียนต่อเลย ไปเก็บอีกห้าห้อง มาดูกันว่าบอส ตัวนี้จะเลือดน้อยหรือเปล่านะครับ ไม่รู้เวลเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองดูกันเลย ตอนนี้เราเคลียร์คลิปให้หมดก่อนอ่ะเคลียร์ให้หมด ไป เราต้องแข่งกับเวลาหน่อยนะครับเพราะว่าเราต้องทำเวลาให้มันเหลือมากที่สุดเท่ากับที่ว่าที่เราจะทำได้นะเพราะว่าเราต้องใช้เวลานี้ไปตีกับบอสที่จะใช้ เอาเวฟพลังตื่นของเรานะครับ ไปเราไปดูกันเลย ไปตอนนี้ห้องที่สี่แล้วเราเคลียร์มอนห้องนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน โอเคไปประตูเปิดโอเคเป็นเป็นดันซ้อนนะครับ อ่ะเปิดห้องไปเหมือนจะเหมือนเปิดห้องไปจะเจอบอสบอสซอนจินอูก่อนนะ อ่าใช่จริงด้วย โอเค ดูดโอเคดูดติด <laughs> ไม่ต้องสนใจมันโอเคบอสตัวนี้อ่ะเกิดแล้วเห็นไหมเห็นไหมครับ ดัน rank rank ดีนะเนี่ยเวลสิบสามแต่เลือดเจ็ด เจ็ดสิบห้า เอส พี โอเค ถือว่าเยอะอยู่แต่ก็เราสามารถโซโล่ได้ครับตอนนี้ของผมเป็นสามารถโซโล่ได้อยู่ตอนนี้นะครับ อ่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าดัน rank E ผมว่าให้เดาน่าจะประมาณเวลเจ็ดหรือเวลแปดประมาณนี้ อาจจะเลือดอยู่ประมาณสักสิบสาม สิบสาม เอส พี สิบห้า เอส พี อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูไปตามลำดับไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมได้เป็น rank D นะครับเพราะว่าเลือดอยู่แค่เจ็ดสิบห้าผมสามารถโซโล่ได้นะครับตอนนี้โอเค เดี๋ยวผมขอเร่ง speed คลิปเพื่อ ความไวในการตีนะครับผมจะได้ไม่ช้ากับคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับผมโอเค อ่ะโอเค ตอนนี้บอสเข้าสู่ phase สองนะครับ ลุกจากเก้าอี้แล้ว โอเค บอส phase นี้เราไม่ต้องไปหลบเหมือน phase แรกนะครับ phase นี้เรามีหน้าที่ตีให้ตายอย่างเดียวนะครับ แล้วก็รอรับพลังแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมขอเร่งเวลาอีกเหมือนเดิมนะครับ ไป ลุย มาโอเคครับบอสใกล้ตายแล้วนะครับ มาตอนนี้ครับ โอเคบอสตายแล้วนะครับ โอ้ มันไม่มีอะไรให้ดูนะครับ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา รอดูเลยนะครับว่า บอสที่เราตีนั้นได้ออร่า บวกอะไรบ้างนะครับ ไป โอเคนะครับ นี่ก็คือออร่าจากบอสนะครับที่ได้มานะครับ จากพลังตื่นรอบที่สองนะครับผมออร่าค่อนข้างแบบ ดูแบบ dark มีพลังเกิดขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับ อ่า มาดูเรื่อง buff กันบ้างนะครับ อ่า เรื่อง buff กันบ้างเหมือนจะบวกพลังขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ อ่า จากที่ดูครับผม จากค่าพลังเก่าของผมเป็นสองนะ ตอนนี้บวกขึ้นมาเป็นสาม อ่า ดูเหมือนจะบวกเลเวลด้วยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเค เดี๋ยวผมขออนุญาตบินไปฟาร์มเลเวลสักครู่นะครับผม โอเค ตอนนี้เวลของผมก็ตันไปที่เรียบร้อยนะครับ เวลเงานะครับผม อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าค่าพลังเงาเราจะแบบ damage บวกขึ้นมาเท่าไหร่ โอ้โห จาก สาม บวกขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้า คิว ไอ เลยนะครับผม กับเลเวล สามร้อยห้าสิบเก้า นะครับผมที่ตันแล้ว โอ้โห เป็นค่าพลังที่บวกมหาศาลนะครับผม เรื่อง buff การตื่นพลังรอบที่สองนี่แบบ โอ้โห ช่วยได้เยอะเลยนะครับผม กับการแบบบวกค่าพลังเงานะครับผม โห ทำให้เงาเราโหดขึ้นแบบเห็นได้แบบเห็นได้ชัดเลยนะครับผม อ่ะ บากที่ผมไปอ่านมานะครับ เหมือนจะว่า คายเรื่องการตื่นพลังเนี่ยน่าจะเป็นแบบ ทำให้เงาเราโหดขึ้น แล้วก็ ทำให้แบบว่าให้เงาเราตีไกลขึ้น แล้วก็บวกค่าพลังเงาของเราอีกนะครับผมบวกแบบ damage อะแล้วก็บวกเลเวลขึ้นไปอะอ่ะอย่างที่ผมคลิปก่อนหน้านี้ผมบอกไปครับว่าถ้ายิ่งแบบเงาเรายิ่งเลเวลเยอะหรืออะไรเยอะนะครับผมมันก็ทำให้เงาเราแบบมี damage กับค่าแบบ ดี ดีแบบอะไรวะ ดี เอ็ม เอส อะ ดี เอ็ม พี อะเออสูงขึ้นอะเออมันทำให้เงาเราแรงขึ้นนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ